นี่ไงล่ะนี่ไงล่ะอุ้ยโอ้โห มีคนอยู่เมื่อกี้ไม่เห็น สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Among Us นะครับ แล้วตอนนี้เราก็หาห้องกันอย่างรวดเร็วรี่กันเลยดีกว่า เอาแบบฆาตกร2คนนะครับ จัดไป ได้มาเป็นสีเขียวเข้มเหรอ เฮ้ย สีแดงว่าง ขอสีแดงฮะ แจ่มๆ ดูซิคราวนี้ ตอนนี้อ้อได้เป็นผู้รอดชีวิตนะครับโหนี่เขาแก๊งเดียวกันหรือเปล่าเนี่ยมาแบบผ้าโพกหัวกัน4คนเลยนะเนี่ย ถ้าเขามาด้วยกันแล้วเขาคุย Discord กันนี่ถือว่าได้เปรียบมาก มีตรงนี้มีตรงนี้มีตรงนี้นี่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  คนนี้เขาน่าจะแก้อยู่หรือเปล่า เขาน่าจะดาวน์โหลดอยู่ ใช่ไหมล่ะ เราดาวน์โหลดด้วยได้ไหม เฮ้ยเอ้า <laughs> ใคร emergency ซะแล้วล่ะ ทำไมเขารีบกดจังเลยล่ะพี่ฮะ เอ้า มีคนตายครับ มีคนตาย1คน สีฟ้าอ่อน <laughs> สีดำบอกว่า why what กดทำไม กดทำไมฮะ yeah นั่นดิ <laughs> กดทำไม อ๋อ พวกนี้เขาน่าจะมาเป็นกันเป็นทีมนะเนี่ย จูด the slow จูด the slow 2จูด the slow 1 <laughs> จูด the slow เจอแก๊งจูดนะครับตอนนี้ จูดจูด เอาโหวตใครดีล่ะ skip แล้วกันไม่รู้ใครอ่ะตอนเนี้ย <laughs> โหวตสีขาว3คนน่ะ โหไอจูดแก๊งจูดนี่มา แก๊งจูดมันร่วมใจกันโหวตหรือเปล่าเนี่ย อ๋อไม่มีแต่ไอ้นี่ครับ skip โหวตเยอะกว่า แก๊งจูด แก๊งจูดนี่ไม่ประสบความสำเร็จในการโหวตนะครับ <laughs> เมื่อกี้นี่ร่วมมือร่วมใจกันโหวตมากเลยแก๊งจูดเนี่ย แสดงว่ามันมีหนึ่งในนั้นเป็นฆาตกรหรือเปล่า แต่ว่าลืมดูสีมาเดี๋ยวเมื่อกี้ว่าสีอะไรบ้าง <laughs> เฮ้ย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 ยังไงจูดยังไงจูดพี่จูดฮะมันยังไง มันยังไง <laughs> มันยังไงครับพี่ พี่จะฆ่าเราหรือเปล่าอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยอย่าดีอย่าดีอย่าดี มาสีน้ำเงินสีน้ำเงินไม่น่าจะใช่ใช่ไหม เราไม่ไว้ใจแก๊งจูดเลยตอนเนี้ย แก๊งจูดอะ อัปโหลดครับอัปโหลดมันเข้าไปcomplete ตอนนี้เริ่ม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาอีกแล้วอ๋อนี่คนนี้ไอรอนแมนนะครับสีขาว มา คนนี้เป็นพยานให้ด้วยนะ ว่าเราไม่ใช่นะ แต่เรา อย่าอยู่ใกล้คนอื่นดีกว่า ตอนนี้เราไม่ไว้ใจใครทั้งนั้นเลย จูดจูดจูดมา จูดมาเฮ้ยอย่าดิ อย่า โอ้นั่นไงไอ้แก๊งจูด ไม่มา ไม่ไว้ใจมันเลยด้วยจริงๆด้วย แก๊งจูด ไอ้จูดมันฆ่าเราอะ จูด the slow 1นะครับ <laughs> Green blue มาแล้วตอนนี้ยังไง green blue green blue ตายไปหมดแล้ว มี green อยู่คนหนึ่งนะครับ โอเค green green <laughs> โหวต green lime นะสีมะนาว สีมะนาว no brown <laughs> อันแน่ no brown I saw นายนะฆ่าเรานะ สีม่วงนะ สีม่วงนายฆ่าเรานะ <laughs> มีการเนียนด้วยนะครับ สีม่วงบอกว่า ไม่ใช่สีน้ำตาลหรอก สีน้ำตาลอยู่กับเราอะ นั่นแน่ มีใครโหวตมั่ง <laughs> ไอ้สีม่วงบอกไม่ใช่สีน้ำตาล แต่มันโหวตสีน้ำตาลดูดิ ยังไงกัน อ้าว สีเขียวมะนาวนี่เขา <laughs> ไม่ใช่นะครับ อ้าวแพ้เลยเหรอ โอ้จูดม่วงกับสีน้ำตาลนะครับ คนหนึ่ง อ้าวโห ต้องบอกไอ้สีน้ำตาลไม่ใช่ที่แท้สีน้ำตาลมันใช่นะครับ อยู่กับมันเนอมันก็ไม่โกหกเว้ยเฮ้ย คราวนี้มาอยู่ในห้องใหม่ ทำไมเราวิ่งเร็วกว่าเดิมวะเนี่ย <laughs> ทำไมอยู่ดีมันวิ่งเร็วขึ้น เขาปรับอะไรเหรอ เฮ้ยทำไมมีสีแดง2คนนะ เฮ้ยทำไมกัน ทำไมมีสีแดง2คนได้ฮึ มันยังไง แล้วทำไมวิ่งเร็วจังอะเนี่ยที่นี่ <laughs> Player Speed อ๋อนี่เขาแบบ Player Speed คูณ2ครับ เหมือนเขาปรับห้องไง ปรับห้องให้ตัววิ่งเร็วขึ้นอะไรอย่างงี้ อ้าวแล้วตอนนี้เราก็เป็นผู้รอดชีวิตอีกแล้วนะครับ แต่ทำไมเขามีสีแดง3 2 3คนเลยเนี่ย โคตรเยอะเลยเนี่ย สีแดงอะ เวลาจะโหวตทำไงอะ <laughs> แล้ว Player Speed ไวๆนี่มันแบบโคตรมัน มัน use ปึ๊ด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  ไปกับสีแดง2คนนี้แหละครับ โอ้โห แล้วดูชื่อเนี่ย <laughs> ชื่อ imposter ชื่อแบบว่าเป็นฆาตกรนะครับ เอ๊ะมันยังไงดี ไปห้องไหนห้องนี้แหละเนี่ย อุ้ย dead body <laughs> แล้วสีแดงตาย สีแดงตายแล้วก็มีสีแดงอีก2คนนะครับ ตอนนี้ วู บอก violet violet <laughs> ด้วยนะ ไม่แบบ purple อะไรอย่างงี้ล่ะ violet <laughs> อ่ะสีม่วงก็สีม่วงเอา โหวตม่วงให้หมดจ้า ไหนเขาคุยกันว่าไงบ้างโอ้โหภาษาอะไรก็ไม่รู้ <laughs> ทุกคนพร้อมใจกันโหวตสีม่วง ยังไงสีม่วงใช่หรือไม่ <laughs> ใช่จริงๆด้วยครับอ๋อ เอ้าแล้ว เมื่อกี้มันเขาบอกว่ามันมีฆาตกรเหลือ0 คนแล้วอะ แล้วมันยังไงต่อ ลูดมันเข้าไปครับ สโลช้าเกินไป เฮ้ยเอา เฮ้ยสีเขียวคนนั้นทำไมเขาไม่ เออ <laughs> สีเขียวคนนั้นทำไมเขาไม่ได้กดอันนี้ให้มันสำเร็จอ่ะหรือว่า <laughs> จะเป็นสีเขียวเข้มกันนี่ อ้าวใครปิดตู ใครปิดตูใส่เราอะ มาเอาน้ำมันตรงนี้ก็ได้ครับ use ทำยังไงเล่นยังไง เติมน้ำมันให้เต็มใช่ไหม เต็มถังแล้วก็น้ำมันไปหยอด ตรงนี้อ่ะ บูส หยอดมันเข้าไปครับหยอด ดิ บืดไป ว้าวไงล่ะ หยอดน้ำมันอีกได้อีกเหรอ เฮ้ยมีคนกดครับ emergency คราวนี้เฮ้ยแล้วก็สีน้ำเงินนี่เขาไม่โกหกด้วยนะ ไหนมาดูซิ green เฮ้ยเราก็คิดว่างั้นนะครับ เนี่ยสีเขียวเข้มอะ light or dark <laughs> มีเขียว2เขียวนะครับตอนนี้ต้องถามก่อนว่าเขียวเข้มเขียวอ่อน dark น่าเห็นป่ะ เราก็คิดว่างั้นแหละครับ เราก็คิดว่าน่าจะเขียวเข้มนี่แหละ <laughs> ไอ้เจ้าเขียวเข้มนี่เขาไม่ช่วยเรานะครับตอนนั้น มัน มีพฤติการน่าสงสัยเป็นอย่างมาก yes ไหนดูซิจะใช่หรือไม่ใช่ สีดำไม่โหวตแล้วครับพี่ สีเขียวเข้มนะครับดูซิใช่เปล่า ปรืดนะ ใช่จริงด้วยครับ ว้าว ไงล่ะตานี้ชนะนะครับด้วยผู้รอดชีวิตนั่นเองนะครับ ลองเพลย์เกมอีกสักตาหนึ่งสิ ไม่สักตาตานี้ความเร็วสปีด 1.25 ไม่เร็วเท่าตาตะกี้ <laughs> ได้สีแดงด้วยตานี้มา ดูซิตานี้จะเป็นผู้รอดชีวิตหรือจะเป็นฆาตกรนะครับ ชูจูจูจูอ้าวตอนนี้ได้เป็นฆาตกรนะครับผม The Alien The Alien กดนี้ไม่ได้เหรอทำไมอ่ะ นี่ไงกดแล้วกดแล้ว fix light fix light use เราต้องมาเนียนครับเนียนเนียน มันทำยังไงอะ เนียนครับมาเนียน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  มาเนียนก่อนมาเนียนก่อน เดี๋ยวไปหาตรงอื่นแป๊บนะครับ นี่ล่ะนี่ล่ะอุ้ยโอ้โห มีคนไอ้นี่ มีคนอยู่เมื่อกี้ไม่เห็น เฮ้ยเอ้า เราเนียนครับวิ่งไปแล้วก็วิ่งกลับ แบบว่า <laughs> ไม่ให้เขาเห็นเอ้าเรดเขาเห็นได้ยังไงอะเรด วาย เฮ้ยเราช่วยต่อไฟอยู่นะ เฮ้ยอย่าดี อย่าดีจริงเหรอ สออยู่ <laughs> ไอ้นี่มันเห็นจริงด้วยอ่ะ โธ่เอ้ย นี่แน่โหวตแม่งเลยเห็นใช่ไหม <laughs> ไม่ได้เลยตาเนี้ยแบบว่าโอ้โห ไปฆ่าปุ๊บบุยูแล้วก็แบบว่า <laughs> ต่อหน้าต่อตาเขาเลยอ่ะ <laughs> ไม่เห็นนะว่ามีคนอยู่อ่ะ <laughs> หมดกัน หมดกันที่สร้างมากับมือ <laughs> เอาละครับแล้ววันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับ Among Us แล้วถ้าใครชอบใจนี่ก็อย่าลืมกด Subscribe กันไว้นะครับถ้าใครไม่อยากพลาดนี่ก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันไว้ด้วยนะครับเวลามีคลิปใหม่ๆนี่ก็จะได้แจ้งเตือนนะครับ แล้ววันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันครับผม